มีทางที่จะให้คุณออนกลับมาที่นี่หรือขอรับ
ก็ในเมื่อยังไม่ครบเวลาหนึ่งปี ก็จะเป็นไปได้ว่า คุณหลวงจะใช้มนต์เพตานฤมิต เรียกหล่อนกลับมาได้อีกครา เพียงแต่ว่ามีผู้ใด ที่ทางนั้นใจตรงกันกับคุณหลวง แล้วท่องมนต์เพตานฤมิตพร้อมกัน ก่อนวันพระจันทร์เต็มดวงจะผ่านไป เนื้อคู่ของคุณหลวงก็จะมาปรากฏกายที่นี่ ทีนี้ หล่อนก็จักอยู่ที่นี่ จะกลับไปไม่ได้อีก
ได้ยินหรือไม่ขอรับคุณหลวง มีหนทางที่จะให้คุณออนกลับมาที่เรือนจำปาแล้วนะขอรับ